เฮ้ยไงจีขาดิ
เงาตาแตกเลย วันนี้ ทำอะไรกันครับช่าง
ล้างรถ
ล้างรถ โอ้มีเดืออายุน้อยๆครับช่างอูนี้อายุเท่าไหร่กันครับนี่ ฮะ
14 ครับ
14
3
13 14
9 8 7
คนนั้นสวยไหมคนนู้นน่ะ สวยไหม เนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน เอาก็มาเช็ดต่ออ่ะยังจะอายอะไร ถามว่าผู้สาวสวยไหมเดินหนีเฉยเลยว่ะ อะไรเนี่ยฮะพวกเองนี่ ไปไหน
กลับบ้านแล้ว
เอามามอไซค์
ไม่ <laughs> ดูรถเขา
<laughs> ไปไหน
ร้านค้าซื้อนมอะไรไหมอยากกินนมอยู่
อ๋อ
หิวนมด้วยหิวน้ำด้วย
นม ซื้อมา
กินอะไร
เลี้ยงหน่อยเด้อ
กินอะไร
อะไรก็กิน ขาวแท้ทำไมขาวแท้
ขาว
ไม่กินหรอก กินนี่แหละน้ำชา
ไม่เด็กไอ้
ดู
ไม่มีแล้ว ตายตึ
เจ้าของจะมาขับเองนะครับ ต้องรอชม
ทำไมมึงไม่บีบใส่หัว
อันนี้ระบบไฟจัดหนักจัดเต็ม
ขนาดนี้เอ้ย
เหมือนรถสาวมุกแหละ เพราะว่าลู่ลมเขา ขาย
เฮ้ยเดี๋ยวสีมันแห้ง เดี๋ยวน้ำยามันแห้ง
เอาอะไรเช็ดน่ะ
เอาน้ำ
เนี่ยไอ้น้ำยาอะไร
อันนู้นไม่รู้จักน้ำมัน
ฮะ น้ำมันอะไร
ไม่รู้จัก
น้ำยา เตี๋ยเป็นคนซื้อมาไม่รู้ว่าน้ำยา
เอากล่องมาดูดิ
โปลีมา
แนวใหม่ครับกันชนโรโบคอป รอครับ
อยู่ในถังขยะ นู่นนู่นนู่นไอ้เจ้า นู่นนู่นนู่น บอกว่าถังขยะ ถังเบียร์น่ะถังเบียร์น่ะ โอ้
เดี๋ยวพาไปดูคันนี้
ไม่เรื่องเลย
โดมินิก้า สวยครับ พอใส่กระจังหน้าโดมิเนเตอร์ไปเนี่ยมันดูรถเหมือนทรงสูงมากเลย เนี่ย ดูเหมือนทรงแบบหัวสูงมากเลย ตัวนี้เป็นกากเพชรนะครับ แต่กากเพชรไม่เยอะเท่าไหร่ครับฝนมาอีกแล้ว นี่ บางฝุ่นแค่ น่าจะ2 เมตร 7 2 เมตร 6เจ้าขุนทองนี่2 เมตร 8นะครับ วัยรุ่น2 เมตร 8
เฮ้ยไปดูแก๊สในบ้าน
สูง
ไอ้เหี้ย
ไหนดูหน่อย นี่นะ
ไปดูแก๊สในบ้าน
อะไรวะ ชินพาวเวอร์
ในมันแก๊สในบ้านมึง
เฮ้ยพวกมึงกี่เกี่ยงกันเหรอฮะ เดี๋ยวบอกต๊อกแก่เนี่ยทำงานเกี่ยงกันเนี่ย <laughs> อยู่บ้านไหนกัน ฮะ
อยู่บ้านนี้ครับอยู่บ้านนี้ครับ
อยู่บ้านตะมัดโป้งไงล่ะ ดีแล้ว ทำงานอยู่ในหมู่บ้านตัวเอง ไม่ต้องไปไหนไกลมีประสบการณ์ ก็เหมือนปั้นไปในตัวนี่ ปั้นเด็กในหมู่บ้านนะเสียอัน
พวกอะไร เก็บดีข้างหลังต้อง วันนี้
นู่นไงตรงนู้นนะ ไอ้บางฝุ่นตัวนี้เหมือนทรงไม่ค่อยได้นะแก้หน่อยไหม เนี่ยมันเอียงดิ อัน เนี่ย อันเนี้ยมันเอียงดิ
โซ่
หรือดึงโซ่ไม่ได้
ไม่รู้ให้ก็จะประกอบยังไม่ได้ดูว่าดึงได้
โอ้มันติดแบต
มันติดแบบ ดึงแรงไม่ได้ มันจะกดไว้ข้างหนึ่งข้างหนึ่งไม่กดมันก็จะเอียง
มันติดแบตต้องทำยังไง ฝั่งนี้ยังไม่ได้ส่งนะ
รู้เอาขวดตัดเป็นกันคิดไหม
ช่างเป้หนีไปอีกแล้วครับ
เออลืมสั่งสปอตไลท์ให้กัน
เอ็งถอดไปสุด
เฮ้ยค่อยถอดสปอตไลท์บนไฟท้ายนี่ออกไปเลย
วันนี้รับรถเหรอ วันนี้รับรถเลยเหรอ โอ้ยซื้อเบียร์มากินแล้วนี่ สามขวดสามขวด
100กาแฟเอาด้วย
เอาเลย เดี๋ยวพี่เขากลับแล้ว โอ้ยกินนม
ไม่กินเบียร์เป็นเดือนแล้ว
ทำไมว่าเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน
ฮะ
ทำไมว่าเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน
อืม เวลาเปลี่ยนคนไม่เปลี่ยนเนี่ย
ว่าแฟนเหรอ
เด็กเด็ก
ฮะ
<laughs> เด็ก
กินเด็กเหรอ
แฟนไม่มีมีแต่คนคุย
ฮะ
ทำไมอะ
อยากมีแฟนต้องไปสันเขื่อน
ไปทำไม
เอ้า
อ๋อ กาโตะอะ
<laughs> อัน ป้าพี่พาไปบวช บวชแล้วดังนะเว้ย เออ
อุตส่าห์นี่เดี๋ยวหลวงพี่กระตกนะ
อืม ต้องไปบวชแล้วพูดคำคมแล้วก็แบบว่านะทำแบบนั้นแหละ
ไหนให้เอาคนให้พี่มุกดู
ดูแล้วดูแล้ว อืม
ให้พี่มุกดูด้วยใช่เดียวกันไหม
นี่ตัวนี้แหละที่พี่ให้หนูใช้ตอนนั้นที่พี่ให้หนู
ตัวเท่าเดิมเลยไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ ไม่โตกว่านี้แล้วเหรอ
ไม่ค่ะกินนมพยายามกินแล้วมันไม่ทัน
อืม เลิกกินอันนั้นยังไงที่ว่ายาอ้วนอ่ะ
กินหนูกินแค่10 วันเองค่ะแล้วมันก็อ้วนขึ้นมาเรื่อยๆ
อันนี้ผอมแล้วใช่ไหมผอมเหมือนเดิมแล้ว
ไม่ค่ะ40ช่างตอนนั้นมา45ตอนก่อนกินยาอ้วนอะ40ที่พี่มาถ่ายแรกๆนะ
อืม เออ
แล้วก็กินยาอ้วนแค่10 วัน กิน 10 วันแล้วมันก็
อืม
ขึ้นไปเองของมัน52
อืม
12 โล อันนี้ลดแล้วแต่มันได้แค่นี้
ลดแล้วได้แค่นี้
ว่าจะลดอีกอยู่ก็ยัง
นี่ก็ พอดีแล้วนี่พอดี
อดข้าวอยู่ตอนนี้
อ๋ออดข้าว
อยากผอม คนชอบล้อ ทีมงานชอบล้อ
ทีมงานชอบล้อ ชอบล้อแบบไหนล้อแบบนู่นน่ะ
ยังไม่มีสัก
เวลารถจมก็มาหนักแต่หนู
อ๋อ นึกว่าชอบล้อนู่นน่ะล้อรถ
ก็ต้อง
อันนี้คือความชอบส่วนตัวเหรอมุก
ไหน
เนี่ย เนี่ย เนี่ยไอเนี่ย เนี่ยที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย เนี่ย
ความชอบส่วนตัวหรือ
อะไรเสาธงสีแดงพวกแม่
เสาธงไง
อะไรสีแดงพวกแม่ไม้
อืม
<laughs> ไม่มา อันนี้ <laughs> เห็นรถ โจ๊กเกอร์ใส่ตามชอบทรงการแต่งรถเสียพีทก็เลยแต่ง
อ๋อ อ๋อ
ก็น้องชอบพวกเนี้ยก็ชอบตามแนวใหม่ๆทุกอย่างชอบแต่งออกไปนั่นแหละ พวกแป้งหน้าอะไรเงี้ยนะ
อืม
มันสวย
นี่สวย ผมเดี๋ยวผมจะสั่งมาใส่น้องมะนาว แต่ว่าผมจะทำเป็น ชื่อผมนะครับ ดัมซิ่งดินด่วนด้วย
เพราะว่าเขาอยู่
มันไม่ใช่วันถ่ายรูปงานแต่งที่นั่นเหรอ
ไม่
เออเขาเปลี่ยนไงว่างานแต่งที่นั่นเขายกเลิก
อะไร
ถ่ายรูป
ถ่าย
เสียย
สยสจนะ
ตัวเดียวมันจะมาใส่เป็น3ถ้าตัวเก่ามันตัวใหญ่แต่ใส่ได้
อืมสวย
4 เห็นรถพ่วงใส่อีกเลย <laughs> ใส่ตามเขา
อันนี้มันใส่ไปแล้วมันดูสูงเลยเนาะแบบรถทรงสูงไปเลยอ่ะ
ถ้ามองข้างหน้าเขาว่ามัน10 ล้อ
อืมเหมือน10 ล้อไปเลย
ท่อที่แคบอย่างไอ้พวก
ยากแล้ว
เหล็กนั่นอะเบี้ยวหมดเอาลงมาทุบใหม่
อืม จะ
หักเหล็กหักจนได้
มุดยากนะเนี่ยมุดแบบ
แต่ก็มุดนะแต่หนูก็มุด
เหรอ
ค่ะ มันเลือกไม่ได้หรอกถ้าไม่มีคนตัดให้ก็ถ้ามันกิ่งใหญ่มันก็ต้องมุด เลือกเยอะแล้วเขาว่า แต่งทหารไม่จอดไป
ได้ต่อไฟไหมล่ะมิชลิน
ต่อทุกตัว
ถือว่ากระบะเขานี่ อยู่ดีมากเลย รักษารถได้ดีกระบะ ฝนมาอีกแล้วช่างเมย์ ฝนมาอีกแล้ว งงนะ เทวดา
ยัน เช็ดไหน
คันนี้ คือต่อได้โอเคมากดูตรงนี้ดิ
เช็ดไหน
คือบางทีนะครับตัวนี้กับตัวเสาอ่ะบางที
ที่พี่บอกให้เช็ดอ่ะ
มันไม่เสมอกันแล้วมันเป็นบักเลยอ่ะแต่นี่โอเคนะ
เช็ดอันไหน
คือเท่ากันเลยนะครับ
พี่บอกว่าเอาผ้าเช็ด
และตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เนี้ยทำเป็นหัวจรวดให้นะครับ คือน่าจะติดน้อยกว่าเดิมอยู่ดินน่าจะติดน้อยกว่าเดิม โอ้ เอา ไป ถ้างานเช็ดก็เช็ดไป น่าจะเสร็จแล้วแหละนะครับ มาแล้วมาแล้วฝน เนี่ยถ้าได้กระจังหน้าแบบมุกนี่สวยมากเลยเจ้าขุนทอง
ยัน ยิ่งเช็ดยิ่งด่าง
เอา อันนั้นฝากระโปรงของขุนทองเหรอ ทำเป็นไทเท โอ้หนอ
ยิ่งเช็ดยิ่งด่าง
<laughs> นี่ ทำเป็นไทเท นี่ดูครับ ทำเป็นสีไทเทครับ แม่ แบบไหนลูกแพะ แหวกแนวอีกแล้ว อยากแปลกต้องแตกต่างครับ นี่ ติดอยู่ครับไฟ สั่นตามรถเลยครับดู ตึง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  เอาละครับคลิปนี้ผมต้อง bye bye แล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เสร็จแล้วรถน้องมุก กลับบ้านได้ มิชลินข้างบนทั้ง6ตัว ช่วงนี้ฝนตกครับ วิ่งงานลำบากมากครับ ต่อไปน่าจะลุยคันนี้ครับ โอ้ เอา สายพานหย่อนแล้ว สายพานหย่อน หายแล้ว ปั๊มลมก่อน ดูครับ ไม่มีควันเลยครับ โอ้โห โอ้ ไม่มีไม่มีไปเลย โล่งโล่งโล่ง